ลักษณะของอาหารที่นี่ก็คือรสชาติของโบราณ บรรยากาศร้านของเรานะครับจะเน้นเป็น feeling แบบรับประทานอาหารในบ้านคอนเซปต์คือเป็นลักษณะของครอบครัวมาสังสรรค์กินข้าวกันตอนเย็นพบปะพูดคุย ครับสวัสดีครับผมดอทเป็นเจ้าของร้านตู้กับข้าวณดอนเมืองที่นี่นะครับ ร้านของเราเปิดมามากกว่า 10 ปี เดิมทีเนี่ยเกิดขึ้นโดยคุณป้า คุณป้าเป็นคนชอบทำอาหารหลานๆก็แนะนำให้คุณป้าทำขาย จนมาได้ระยะเวลาประมาณ 4-5 ปีคุณป้าทำมาแล้วคุณป้าก็ทำไม่ไหวเนื่องจากโรคประจำตัว เราก็เลยต้องมาทำแทน ลักษณะของอาหารที่นี่ก็คือจะต้องเป็นลักษณะของรสชาติของโบราณ ที่คุณป้าเขาได้สอนไว้เขาให้สูตรไว้ ผมก็มาดูแลและก็บริหารต่อ และมีการพัฒนาปรับปรุงให้มีอาหารหลากหลายมากขึ้นเพื่อรองรับลูกค้า ตอนนี้ก็มีเมนูมากกว่า100 เมนูละ บรรยากาศร้านของเรานะครับจะเน้นเป็น feeling แบบรับประทานอาหารในบ้าน จะมี2โซนก็คือจะมีโซนบ้านไม้ส่วนบ้านไม้จะไม่ติดแอร์จะใช้บรรยากาศร่มรื่น ส่วนอีกฝั่งหนึ่งฝั่งตรงข้ามนะครับจะเป็นห้องแอร์ เมนูแนะนำที่เด็ดๆของที่นี่เลยนะครับตอนนี้ก็จะมีเต้าเจี้ยวปูหลนเต้าเจี้ยวปูหลนหมูสับของเราเนี่ยเราจะใช้ปูที่คัดจะไม่ใช่ปูเค็มแล้วก็เต้าเจี้ยวเราจะต้องมีการหมักก่อนที่จะทำขั้นตอนค่อนข้างพิถีพิถันอยู่นะครับอย่างที่2ก็จะเป็นผัดสามเหม็นผัดสามเหม็นเนี่ยจะเป็นลักษณะการผัดวุ้นเส้นใส่ไข่ใส่หมูสับแต่ที่พิเศษก็คือจะมีกากหมูเข้ามาแล้วก็จะมีเม็ดสตอกระเทียมโทนแล้วก็ชะอม3อย่างเข้ามารวมกันมันจะได้เป็นกลิ่นอีกแบบหนึ่งและรสชาติก็จะแปลกไปอีกแบบหนึ่งส่วนต่อไปอีกเมนูหนึ่งที่เราจะแนะนำก็จะเป็นแกงส้มปลากระพงหน่อไม้ดองเครื่องแกงเราจะทำเองเราไม่ใช้ของตลาดเราจะปรุงเองทำเองโดยสูตรของเราแล้วก็ส่วนเนื้อปลาเนี่ยเราจะใช้ปลากระพงเป็นปลากระพงตัวใหญ่ปลากระพงที่สดจะไม่ใช้ปลากระพงค้างคืนนะครับเมนูหนึ่งเป็นเมนูน้องใหม่ของเรานะครับจะเป็นยำน้ำปลาร้าจะเป็นสูตรเอกลักษณ์ของทางเรา อีกอย่างหนึ่งก็เป็นสตอผัดกุ้งสด ตัวนี้จะเป็นกุ้งที่ผัดใส่น้ำพริกของเราจะเป็นน้ำพริกที่เราทำขึ้นมาเอง จะมีส่วนผสมของกะปิ แล้วก็หมูสามชั้น และยังมีเมนูอีกหลายเมนูนะครับ ลักษณะจะเป็นเกือบครบ 4 ภาค เมนูทั้งหมดนะครับจะมีการอัปเดตตลอดเวลาจากการที่ลูกค้าใช้มือถือในการสแกนบาร์โค้ดที่เรามีแล้วก็กดสั่งอาหารได้เลย เครื่องดื่มที่เราจะแนะนำนะครับจะเป็นน้ำตะไคร้เสาวรสตัวนี้จะให้ความสดชื่นนะครับกลิ่นของตะไคร้แล้วก็จะมีความเปรี้ยวของเสาวรสส่วนมากจะเป็นเราจะเน้นเป็นน้ำสมุนไพรที่ไม่มีรสชาติหวานมากถ้าหากลูกค้าต้องการหวานมีน้ำเชื่อมมาให้เติมเพื่อความหวานเพิ่มขึ้นครับ ร้านของเราจะเปิดบริการตั้งแต่ 11 โมงเช้าปิดตอนเที่ยงคืนแต่ครัวเราจะปิดตอน 5 ทุ่มครับเราเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดพิกัดของเราจะจุดเด่นก็คือจะอยู่เข้าทางสำนักงานเขตดอนเมืองเข้ามานะครับจะผ่านมนตรีรีสอร์ทจะเป็นเรือนไทยเลยมนตรีรีสอร์ทมาประมาณ 50 เมตรจะเห็นบ้านไม้อยู่ด้านซ้ายมือเรามีที่จอดรถบริการจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับร้านอาหารจอดได้มากกว่า 50 คันครับเบอร์โทรติดต่อทางร้านนะครับจะเป็นเบอร์ 066-106-6663 ท่านใดนะครับอยากลองชิมอาหารนะครับรสชาติโบราณตอนนี้เราก็มีหลากหลายเมนูให้เลือกจะเป็นภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานภาคกลางเรามีให้หมดนะครับยังไงก็เรียนเชิญมาลองชิมดูนะครับ